เบนซ์ เรซซิ่ง กับความในใจที่ไม่เคยบอกใคร แพทก็ไม่เคยรู้เหตุผลของการบอกเลิก ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอเบนซ์ เรซซิ่งเมื่อได้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday Show ผลิตโดย CHANGE สองห้าหกหนึ่ง ทั้งคู่ได้เปิดเรื่องราวในชีวิตและเผยถึงความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจเพราะอุ่นใจทอ อีได้มานั่งคุยมานั่งเล่าที่นี่เป็นที่แรกว่าสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่คน แต่คือความคิดของตัวเอง นี่คือบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตของเบนซ์ เรซซิ่งที่เขาเพิ่งได้ค้นพบหลังจากพ้นโทษ พร้อมเปิดความในใจที่ไม่เคยบอกใคร แพทก็ไม่เคยรู้เหตุผลของการบอกเลิกที่แท้จริงคืออะไร ช่วงเวลานับถอยหลังเข้าคุกเป็นช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่สุด น้องเรซซิ่งยังเล็กกอดลูกร้องไห้พร้อมเปิดโมเมนต์วินาทีที่ได้อิสรภาพที่รอคอยมาทั้งชีวิต กลับคืนนี่เราฝันหรือเปล่า สิ่งที่เบนซ์ เรซซิ่งคาดหวังกับลูกชายหัวแก้วหัวแหวน น้องเรซซิ่ง คืออะไร และคนรอบข้างเชียร์เยอะมากให้ทั้งคู่กลับมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอีกครั้ง แล้วเบนซ์ เรซซิ่งมีโอกาสจะกลับมาคบกับแพทอีกไหม เริ่มคุ้นชินกับการใช้ชีวิตข้างนอกบ้างหรือยังเอ่ย เบนซ์ เรซซิ่ง ดีมาขึ้นในทุกๆวันครับ ในเรื่องการทานเราก็ปรับตัวได้แล้ว เหลือในเรื่องของการนอนเพราะว่าเราไปนอนในจำนวนคนที่เยอะๆแล้วก็นอนเปิดไฟตลอดเวลาแล้ววันหนึ่งเราต้อ งมมานอนคนเดียวในที่มืดมืดบางทีเราตื่นมากลางดึกภาพที่เราเคยอยู่มามันไม่คุ้นชิน การที่เข้าไปใช้ชีวิตข้างในทำให้ผมค้นพบว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดมันไม่ใช่คนทั่วๆไป แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดที่ผมค้นพบก็คือตัวของเราเอง มีเรื่องหนึ่งที่ไม่เคยพูดไม่เคยบอกแม้แต่น้องแพทเองก็ยังไม่เคยรู้ เบนซ์ เรซซิ่ง ใช่ครับช่วงเวลาที่ผมอยู่ข้างในผมไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของพ่อหน้าที่ของสามีในวันนั้นพูดได้เลยใช่ไหมเอ่ยว่าเรารัก เบนซ์ เรซซิ่ง ใช่ครับแต่ตัดสินใจที่จะถอยออกมาจากความสัมพันธ์เบนซ์ เรซซิ่งถ้าหากผมต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำจริงๆผมไม่รู้ว่าผมต้องติดกี่ปี ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปติดข้างในเขาก็ต้องมานั่งเราจะอยู่ได้ไหมผมต้องการให้เขาเดินหน้าต่อไป อันนี้เราคิดแบบนี้เองโดยที่เราไม่เคยคุยกับเขาหรือบอกเขาเลย เบนซ์ เรซซิ่ง ใช่ครับผมไม่เคยบอกเขาเลยวันที่เราต้องไปตรงนั้นลูกยังเล็กมาก เบนซ์ เรซซิ่ง น้องเรสคลอดใหม่ๆตอนเดือนกุมภาพันธ์ช่วงนั้นก็มีคดีเข้ามาแล้วเราก็ช่วยเลี้ยงดูกันมาอย่างดีเพราะว่าเป็นลูกคนแรกและคนเดียวของเรา ทุกๆคืนก่อนที่ผมจะเข้าผมจะรู้กำหนดฝากครรภ์และผมจะมีเวลาอีกกี่วันเราก็พยายามใช้เวลาอยู่กับลูกให้นอ อ้านมากที่สุดบางทีกลางดึกเราก็ไปแอบกอดลูกนอนร้องไห้วันที่เรารู้ว่าเขาตัดสินแล้วเราพ้นแล้วเบนซ์ เรซซิ่งศาลก็บอกว่าทางจำเลยตัวผมได้ต้องโทษมาเกินกว่าคำพิพากษาแล้ววันนี้ศาลจะปล่อยตัวกลับ บ้านเลยน้ำตามันก็ไหลออกมาเองเป็นวันที่ผมรอคอยมาตลอดทั้งชีวิตจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างมันจบสิ้นแล้ว มันหลุดพ้นทุกสิ่งทุกอย่างถึงขั้นที่ออกมาแล้วยังบอกตัวเองอยู่เลยว่าฝันไปหรือเปล่า เบนซ์ เรซซิ่งใช่ใช่ครับคาดหวังกับน้องเรซซิ่งอย่างไรบ้างเอ่ยเขาน่าจะเป็นคนที่ชอบความเร็วเหมือนคุณพ่อไหม เบนซ์ เรซซิ่งอันนี้ผมตอบแบบไม่ต้องคิดเลยนะครับ ผมไม่อยากให้เขามาขี่รถเหมือนผมถ้าเกิดว่าไปเกิดอุบัติเหตุล้มพิการเสียชีวิตมาแล้วหัวอกของคนเป็นพ่อ เป็นแม่มันเป็นอะไรที่รับไม่ได้ครับดีใจไหมเอ่ยที่ออกมาแล้วเห็นเรซซิ่งโตขึ้นมาเป็นเด็กที่น่ารักคือแพท เลี้ยงลูกเก่งมากเขาให้ลูกอยู่กับผู้คนเขาไม่กลัวคนกล้าแข็งแรงและเขาเล่นละครได้ เบนซ์ เรซซิ่งเก่งมาผมภูมิใจในตัวลูกเพราะผมก็เคยเห็นโอกาสทางโทรทัศน์ที่มีโฆษณาเข้ามาเราก็ยี่ มอไม่ได้เราก็บอกเราภูมิใจในลูกชายคนรอบข้างต้องใช้คำว่าเชียร์นั่นแหละกลับการกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งในส่วนตัวของเบนซ์ เองมองเรื่องนี้อย่างไรบ้างเบนซ์ เรซซิ่งเราก็ตัดกันไม่ขาด